ใหม่ไซรัปพรีเมียมมันม่วงสไตล์ญี่ปุ่น หอมหวานกลมกล่อมดีต่อสุขภาพ ผสมผสานจากวัตถุดิบธรรมชาติ จนได้เป็นไซรัปมันม่วงระดับพรีเมียม สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะครับพบกับพวกเรานะฮะเต็งหนึ่ง Channel นะครับวันนี้จะมาเสนอนะครับไซรัปพรีเมียมนะครับมันม่วงสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเป็นไซรัปตัวใหม่ระดับพรีเมียมจากเต็งหนึ่งนะครับ แล้วเราจะมาทำเมนูอะไรนะครับ ไปดูกันเลย กับเมนูแรกนะครับ เมนูมันม่วงลาเต้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราเทไซรัปมันม่วงไปเลยนะครับ 30 ml นะครับ ลงในแก้วพักไว้นะครับ ตามด้วยนมเต็งหนึ่งมิลกี้นะครับ อีก 150 ml นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แก้วที่เราใช้นะครับก็เป็นแก้ว 18 ออนซ์นะครับ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลย เทส่วนผสมนะครับลงในแก้วได้เลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งแก้วด้วยฟองนมนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ หรือว่าจะหาผงมันม่วงนะครับ หรือเป็นเนื้อของมันม่วงนะครับ มาตกแต่งเพิ่มเติมกันได้นะครับ แค่นี้ก็น่ากินมากๆเลยนะครับ มาต่อที่เมนูที่ 2 กันเลยด้วยกันนะครับ กับเมนูมันม่วงชาอัดสำ two tone นะครับ เราก็จะมาชงชั้นล่างกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเราก็เทไซรัปชาอัดสำนะครับ 20 ml ลงในแก้วพักไว้นะครับ ตามด้วยนมเต็งหนึ่งมิลกี้นะครับอีก 60 ml คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ในแก้ว 18 ออนซ์แล้วตั้งพักไว้ก่อนนะครับ มาชงในส่วนที่ 2 กันเลยนะครับ เราก็เทไซรัปมันม่วงนะครับ 10 ml ใส่ในแก้วพักไว้นะครับ และตามด้วยนมเต็งหนึ่งมิลกี้อีก 90 ml ครับ คนให้เข้ากันเลย แล้วเราก็นำแก้วที่ชงชาอัดสำไว้นะครับ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ ตามด้วยนะครับมันม่วงครับที่เราชงไว้นะครับ เทลงไปได้เลยนะครับ บนหลังช้อนนะครับ จะได้เกิดเป็นชั้นๆนะครับ ตกแต่งด้วยฟองนมนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มผงมันม่วง หรือว่าจะเป็นเนื้อมันม่วงมาตกแต่งเพิ่มเติมก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ แค่นี้ก็น่ากินมากๆเลยนะครับ มาต่อที่กับเมนูสุดท้ายกันเลยนะกันครับ กับเมนูมันม่วงปั่นนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ตักน้ำแข็งใส่ในเครื่องปั่นได้เลยนะครับ1แก้วครึ่งนะครับ ขนาดแก้วก็ยังใช้ที่ 18 ออนซ์นะครับ ตามด้วยไซรัปมันม่วงนะครับอีก 50 ml แล้วเราก็เทนมเต็งหนึ่งมิลกี้อีก 120 ml ครับ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เทใส่แก้วนะครับ ตกแต่งด้วยไซรัปมันม่วงอีกเล็กน้อยนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับกับเมนูมันม่วงปั่นนะครับน่าทานมากๆครับ แล้วเป็นไงบ้างครับกับไซรัปพรีเมียมมันม่วงนะครับสามารถทำได้หลากหลายเมนูนะครับน่ากินมากๆเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับกับที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับแล้วก็สามารถติดต่อทางแฟนเพจ Facebook นะฮะเฉาก๊วยเต็งหนึ่งได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามที่ช่องเต็งหนึ่ง Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ